ที่เราเลือกกันมาก็คือเจ้านี่ครับ นี่ Volkswagen Beetle นะครับจากปี 1972 นะครับ เป็นเวอร์ชันตาตั้งนะครับ ซึ่งเอามาดัดแปลงเป็นรถไฟฟ้า EV เต็มระบบ เหตุผลนะครับในการเลือกของเรา ไม่มีอะไรมากเลย เราคิดว่านี่แหละครับ มันคือนวัตกรรม มันคือสิ่งที่วงการรถคลาสสิกวินเทจเรโทรที่เล่นกันทั้งหลายทั้งปวง ในวันหนึ่งในโลกอนาคต มันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะแบบนี้ ซึ่งอันเนี้ย อาจจะไม่ได้เกิดในยุคพวกเรา แต่รุ่นลูกรุ่นหลานไม่แน่นะครับผม สิ่งที่ทุกคนชอบกับมันก็คือ รถโบราณ รถเก่ารถคลาสสิก เส้นสายการออกแบบทุกอย่าง นะครับ ที่ยังคงเอกลักษณ์ไว้ แต่ว่าแฝงไปด้วยนวัตกรรมของพลังงาน ซึ่งถูกเปลี่ยนแปลงไปจากเครื่องสันดาปนะครับ ที่เป็นระบบน้ำมัน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราเชื่อว่าการทำดัดแปลงในรูปลักษณะแบบเนี้ย ไม่ได้มีความง่ายเลยนะครับ อันเนี้ยมันเกิดจากการทดลองลองผิดลองถูกทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็ทดสอบนะครับ เพื่อให้ออกมาสามารถใช้งานจริงได้ทั้งระบบขับเคลื่อน ระบบช่วงล่าง ระบบทุกๆอย่างนะครับ ที่เกี่ยวกับรถที่เปลี่ยนแปลงเป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้ ก็ดู body ของรถนะครับ นี่นะครับคลาสสิกนะครับ มีพ่วงหลัง มีเทรลเลอร์ มีรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์นะครับ ไว้ด้านท้าย prop สีสันตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเข้ากันลงตัวเลยทีเดียวนะครับผม ก็อย่างที่ทราบเราเคยเห็นคันนี้ไปแล้วตามงานโชว์รถ ในงานต่างๆ ซึ่งก็ประทับใจกันไปนะครับ แล้วก็ อันเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นของพี่ต้นนะครับ อู่พีพีกาลาดนะครับ ที่เป็นคนรังสรรค์โปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับ ก็ชื่นชมนะครับสำหรับการ ได้เปิดโลกอะไรใหม่ๆนะครับ ให้กับพวกเรานะครับ ชาวคลาสสิกทั้งหลายทั้งปวง ว่าวันนี้ มีระบบแบบนี้แล้ว มีการดัดแปลงแบบนี้เกิดขึ้นแล้ว ไม่แน่นะครับ ในอนาคตถ้ามันแพร่หลายออกไป มันอาจจะเป็นทางเลือกให้กับพวกเราที่ชื่นชอบรถโบราณรถคลาสสิกทั้งหลายก็เป็นได้